All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct?
Right.
Toronto, Canada, David Munshi. Born nineteen eighty-eight, July sixteenth.
Right.
Flat neurograph, version six. Good. All files in order.
Will this hurt?
It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken.
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready? Say cheese.
สวัสดีครับพบกับผม D ทรี X นะครับในเกม soma นะครับผมก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับหลอนหลอนประสาทนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยอืมก็นะครับเกมนี้ก็ออกมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับราคาบน Steam ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ
Are you okay, Simon? I think you're bleeding.
Oh, uh, that's nothing.
คุณโอเค หรือเปล่าไซมอนฉันคิดว่า
It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
คุณเลือดออกนะ
Here, take this.
No, that, that's for later, for the scan.
เนี่ยเอาย้ายไปสิ
It's green.
Ashley, I need to tell you something.
ไฟมันเขียวแล้วนะไปได้เลย
Simon, please don't make this weird.
จริงๆแล้วฉันมีอะไรจะบอกเธอ นะ
No, no, it's not like that.
ไซมอนอย่าทำให้ฉันกลัวสิ
Why now?
อย่าทำให้ฉันรู้สึกประหลาดสิ
Who's David Munshi?
Why is there never enough time?
For what?
Ah, ah.
อืม
Christ.
ฝันนะครับฝัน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 ไปคลิกซ้ายเพื่อ
Yeah, I'm up.
Hi, Simon Jarrett?
Yeah, that's me.
My name is David Munshi.
ไซมอนเจเรต
We spoke earlier.
ใช่ผมเอง
The brain scan, I remember.
ฉันชื่อเดวิดมอนชี
Are you all right?
Yeah, yeah, just a bad dream. Are, are we still on for today?
คุณเป็นไรไหม
Yeah, that's why I'm calling.
ก็โอเคก็แค่
I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you.
ฝัน ร้าย
It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I, I got it somewhere.
Okay, great. Well, see you in a couple of hours then.
Okay, see you soon.
เอ่อ คนที่โทรมาน่าจะเป็นหมอนะครับ ที่ดูดูแลอาการเกี่ยวกับสมองของเราอยู่นะครับ หลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุ ฝันเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเหมือนกับย้อนย้อนอดีตไปอะไรประมาณนี้
Where did I put the tracer fluid?
เอ่อ
Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing.
ไอ้เหี้ยผู้ชายอะไรชื่อเจสซี่วะ
Was it this weekend or next? Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it.
End of messages.
I swear, that guy has the memory of a goldfish.
อื ม
I even sent an email to remind him, didn't I?
เหมือน เฮ้ย หยิบของได้ด้วย คลิกขวาเพื่อขว้าง อ๋อ หมุน อ๋อ หมุนเมาส์ สกอร์เมาส์ กดตัว R เหรอ กดตัว R อ๋อ หมุนได้เหรอ สกอร์เมาส์ ไม่ทำอะไรได้เลย
Come on, radioactive tracer fluid, where are you?
เปิดได้ เมื่อกี้เขาพูดเหมือนกับให้เราส่งเมลอะไรสักอย่าง อ่า มีคอมพิวเตอร์ด้วย โอเค เดี๋ยว วิ อันนี้ของสำคัญแน่เลย ใครเป็นคนเขียนอะ น่าจะเป็นแฟนเราหรือเปล่า อ๋อ นี่แม่นะครับ มอม Get well soon เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ รักนะแม่ อะไรประมาณนี้ ก็รายละเอียดนี้ผมผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ
Oh, I forgot to hit send.
นี่ไง เราเจอสิ่งที่เราต้องส่งแล้ว ส่งไปเลย
Better late than never.
เรียบร้อยส่งไปแล้วนะครับ มันคืออะไร ห้องน้ำเฮ้ย เสียงน้ำ ใครอยู่ ไอ้เหี้ยไม่มีนี่วะเย้ทำโคตรเหมือนอะก็เกมนี้เนื้อที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประมาณสิบกว่ากิกได้นะครับ อ๋อ เรามีหนังสือเกี่ยวกับสมองเพียบเลย อ๋อ กดคลิกซ้ายเพื่ออ่านได้นะครับ อัลเบิร์ต อิสแซกซอน อิกซาเอ็กซอน อะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> โอเค กด R อ่า หมุนได้นะครับ เหมือน ไบโอ อ่ะ เหมือน Resident Evil นะครับ อ่า คุยยังได้ มีของให้เก็บไหม ไม่มีนะครับ
Nothing but fast food. Should buy something healthier on my way home.
Fast food โอ้โห To do เจสซี่เป็นคนบอกเราว่าให้เราเอายาไปด้วย flower for อ๋อ มีดอก
I really should drink the tracer fluid before I go see Doctor Munshi.
ดอกไม้ อ๋อ ให้เรากินยาก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจอดรลันชี่ ชื่อดรลันชี่ อ่า กุญแจ ได้กุญแจมาแล้ว อ้าว ชิบหายละ โทษที โทษที เราจะตั้งยังไงวะเนี่ย เอ้า ไม่น่าเลยกู โอเค ยาอยู่ไหนวะ ยา ยาอยู่ไหน ต้องหายาก่อนนะครับ เดี๋ยวยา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  โอ้นี่คือ โรบิน แมคคอนเนล น่าจะเป็นนิยายเนี่ย เกี่ยวกับสยองขวัญนะฮะ เอ๊ยยาอยู่ไหนวะ เราต้องหายาให้เจอก่อนที่เราจะไปหา หมอนะฮะ
There it is.
นี่ไง ไดริส อยู่นี่ นี่ไงครับ Downtown Accident Kill Young Woman อ๋อ แฟนเราตายนะครับ โอ้โห ถนนเต็ม เลือดเต็มถนนไปหมดเลย เวรกรรม แดกสิครับ แตกมันเลย ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอก อึกอึกอึก
Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny.
อึก รู้สึกเหมือนกินนมนะ แต่รสชาติแม่งเหมือนเหี้ยมากอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม เรากำลังจะไปหาหมอนะครับ น่าจะไป อืม น่าจะไปหาหมอที่สแกนประสาทหรืออะไรสักอย่าง ออสกูดีออสกูดี เจสซี่โทรมา
Jesse.
Hey, Simon.
รับเลย
I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered.
ว่าไงไซ มอน ฉันได้อีเมลแล้วนะ
Thanks. I should be able to come to the store after the scan.
Don't sweat it. I got Matt and Chris helping me out.
หวังว่านายจะรักษาตัว นะเออ
Maddie from S N L?
เดี๋ยวฉันกำลังจะ ไป
Uh, guess you didn't hear?
สแกน สมองนะ
He's coming in full time, working the comic section.
That's Ashley's job.
Yeah, well, I know.
Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back.
Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing.
Dying thing? You're the worst support ever.
<laughs> What should I say?
I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone.
Over and out, buddy.
อืมแน่นอนนะครับเราน่าต้องไปต้องไปหาหมอสแกนสมองแน่นอนเพราะว่าเราบอกว่าเหมือนกับเออเราจะติดต่อจะบอกแจ้งผลกับเจสซี่อีกทีหนึ่งนะครับผู้ชายหาอะไรชื่อเจสซี่ <laughs> ตลกเฮ้ยเดี๋ยว
Hello?
อันนี้โรงพยาบาลจริงเหรอวะเนี่ยทำไมดอกเตอร์มันชีอ๋อเขาน่าจะปรับปรุงสถานที่อยู่หรือเปล่าเพราะเขาคุมหมดเลยนะครับแล้วก็ทาสีด้วย
Doctor Munshi? Where is everyone?
เปิด ไฟเปิดไฟ
Thought this place would be busy.
ไบโอ
This is the place, right?
แมทริก
It must be.
เอาล็อกเฮ้ยต้องมีรหัสด้วยเหรอ
Let's just call Munshi real quick. Great. Got his phone turned off.
อ้าว
That's okay. I can figure this out.
แม่งไม่ว่างอีกหมอเวรโอเคเราหาทางเข้าไปเองก็ได้วะมันบอกงี้ประมาณนี้นะฮะโน้ตนะครับนี่ไงรหัสสองห้าศูนย์หนึ่งใช่ป่าวะน่าจะใช่สองห้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมเออมีอะไรอีกอืมระบบการช่วยเหลือสมองนะครับดอกเตอร์มันชี่ไม่มีอะไรละสองห้าศูนย์หนึ่งโอเคสองห้าศูนย์หนึ่งลองดูนะครับสองห้าศูนย์หนึ่งโอ้ถูกด้วยเย็ดยังรอกดชิปเพื่อวิ่งโอเคล็อกปิดประตูเลยเรามารยาทดีนะครับเปิดเปิดเปิดด้วยเปิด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  <laughs> มันล็อกว่ะ ห้องนี้มันคือห้องอะไร มีไฟด้วย เปิดดิ ไม่มีอะไรนะครับ มีเข็มฉีดยาด้วย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วเข้ามาทำไม น่าจะห้องนี้แล้วแหละ อ่า ใช่เลย นี่ ไงเจอแล้ว
Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
Doctor Munshi?
ไซมอนเชอรี่ใช่
Well, it's uh, just Mister Munchie, but I'm working on it.
ไหม
Actually, you're helping me right now.
Is this part of your thesis work?
ไอ้นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์มอนชี่นี่ครับ
Yeah,
ดูมันหลบตา
it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg.
มันล็อกแรกล็อกแรกด้วย
We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you uh, take the tracer fluid?
Yes. Yes, I did.
Great. Well, we can start whenever you're ready.
เราจะสตาร์ทเมื่อคุณพร้อม ผมเดานะ ไอเนี่ยมันต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลย ประมาณว่า เอ่อ หลอกเราอะประมาณว่าต้องหลอกเราแน่นอนแล้วแบบให้เราไปเจออะไรหลอนๆน่ะ เพราะว่าด็อกเตอร์มันชี่ไม่อยู่เผลอๆเผลอๆตายแล้วผมว่านะ
Please, have a seat.
แล้วไอ้นี่แหละ มันจะทำให้เราไปเจอเหตุการณ์สยองขวัญอะไรบางอย่าง น่าผมเดาทางนะ เดาทางเอา อืม เฮ้ย อะไรวะ นี่เราใส่ วี อาร์ ใช่ไหม วี อาร์ Goggle <laughs> โอเค
All right,
เยสเค อย่างเท่อะ
let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct?
Right.
คุณคือไซมอนชริตถูกไหม
Toronto, Canada, David Munshi.
ถูกต้อง
Born nineteen eighty-eight, July sixteenth.
คุณอยู่ที่
Right.
Flat neurograph, version six.
ที่อยู่นี่ ใช่ไหม
Good.
ถูกต้อง
All files in order.
ยืนยันข้อมูลนะครับยืนยันข้อมูล
Will this hurt?
It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken.
ว่า มันเจ็บ เจ็บมาก เลย
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready? Say cheese.
พร้อมหรือยัง ไปเลย เจ็ดอย่างเท่ ก็ อืม
What happened?
นี่เราหลุดเข้ามาในโลกเสมือนจริงหรือเปล่า <laughs> ดูอนิเมะมากไปหรือเปล่า
Hello?
Hello
Mister Munshi?
Anyone there?
Did something go wrong?
Is there มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย งง ฮะ
This isn't funny.
นี่มันเรื่องตลกใช่ไหม นี่คุณแกล้งผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนี้เนี่ยครับ
I, I'm not supposed to put myself in...
เกิดอะไรขึ้นวะ
This is kind of stressing me out.
เกิดอะไรขึ้นเปิดเปิด เฮ้ย
What the hell is this place? How did I get here?
นี่มันที่ที่มันนี่มันที่ไหนเนี่ยแล้วเรามาที่นี่ได้ไง อืม เปิด insert omni tool to access omni tool มันคืออะไร omni tool chip installer build shape omicron อะไร optimize น่าจะเอาไว้ปลดล็อกหรืออะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็นคีย์อะไรสักอย่างอะ แม่งล็อกอีก ต้องเปิดอีกเชี่ยไปไงวะ ไปยังไงล่ะเนี่ย เปิดไม่ได้อะ คุยอย่างแม่ง นี่ไงสัตว์ นะ นี่ไง ไม่ให้กูไปกูเปิดอย่างงี้ก็ได้ เท่ โอเคข้ามมาแล้ว ล็อกนะครับล็อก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 มันออกแนวแนวอันนี้เลยอะ อะไรวะ เฮ้ย save มี save ด้วยนะครับ save ระหว่างทางแสดงว่าเราต้องเจอตัวอะไรสักอย่าง มันออกแนวแนว Outlast เลยนะครับ อะไรอะ Data Buffer
Carl, it's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open.
Well, permaseal as many as you can. Rather not take any chances.
Roger. Did you cut off the factory floor?
ทำไมต้องเป็นภาพ เบลอ
All done. Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center.
Just make sure to leave a way out of here.
Trust me, I'll get you to Theta safe and sound. We just need to make sure we leave enough power running so we don't have to return.
I hear that. See you back at camp.
How did I do that?
เรา ฟังเทปเหรอ How did you do that? ฉันทำอย่างนั้นได้ยังไงนะครับเราพูดประมาณนี้พูดกับตัวเองนะครับบนๆว่าฉันทำไปได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย อะไรวะอี น่าเกลียดที่สุด เปิดได้ได้ปะเปิดอะไรได้ไหมไม่มีอะไรให้เราหรือเปล่า มีอะไรให้เราหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะครับน้ำเปล่า แล้วเข้ามาทำไมวะห้องน้ำ เย้ เปิด เออ smell like a shit เพราะมันคือ shit นั่นเอง เฮ้ยทำอะไรนะเว้ยข้ามีตัวประกัน มีตัวอะไรเปล่าวะ พี่ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเราเปิดเราต้องปิดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เฮ้ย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  เครื่อง วี อาร์ ลวนเครื่อง วี อาร์ ลวน จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวผีนี่ครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยกลัวไม่กลัวผีเลยแหละนะฮะ เออ ชอบมากเกมสยองขวัญแบบนี้
Hey you. Can you talk?
Hey you Can you talk?
Can you talk like the others?
คุณพูดได้กับคนอื่นไหม
Why are you like this?
ไม่ใช่อ่ะมันเหมือนเราเป็นเรามี vision มากกว่า
You need some structure gel?
ไม่ใช่ว่า เราไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเปิดเทปอะไรนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันยังนิ่งอยู่เลย
Yeah, you do. So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay?
น่าจะเป็น ที่แบบ เรามี vision อ่ะเออเหมือน กับว่าอย่างรู้
Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down.
อนาคตหรือว่า เห็นภาพอดีตประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเฮีย ไอสัตว์เฮ้ยหัวใจเต้นแล้วตึบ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  What the fuck What the fuck What the fuck เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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 ไม่เอา ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ Q E Q E เอ่อเมื่อสักครู่เรามาทางนี้นะ ประตูตรงนี้เปิดนะครับเฮ้ยทำไมมันเปิดได้อ่ะ ทำไมมันพังอ่ะ ทำอะไรได้ไหม ล็อกหมดเลยนะครับเฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้ยตายแล้ว กด control เพื่อทำให้แบบเกิดเสียงน้อยที่สุดนะครับเพื่อลดลดเสียงนะครับ อะไรอะ ทำกับเราอย่างนี้ทำไม เฮ้ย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  เฮ้ย ได้ยินเสียงคนร้องด้วยอ่ะ เย็ดเปียด เอื้อเอื้อเอื้ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเปิด เฮ้ยกูมีตัวประกันอย่านะมึง ไหนอยู่ไหน ไม่มีอะไรนี่หว่า เชี่ยหลอนนะมึง นี่ไง Omni ทู นะครับ อืม เวอร์ชัน สองจุดห้า Helper Jeans yeah ไปกันต่อเลยกดแท็บ เพื่อ Inventory ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเนี่ย เปิดได้ไหมไม่ได้ ไปทางไหนล่ะเนี่ย เฮ้ย เวนเอ้ย คือเกมเนี้ยซาวเขาทำดีมากนะครับ คือเสียงนี่แบบ กระหึ่มมากแนะนำนะครับถ้าเล่นเกมประเภทนี้ต้องใส่หูฟังนะครับ ถึงจะสนุกได้อรรถรสที่สุดนะครับ นี่ไงใช้ตรงนี้ไง เอ้า swap omni two ให้เราให้ swap เหรอ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ต้องมีอันอื่นอีก อ๋อรู้แล้วห้องแรกนะครับห้องแรกที่เรามานะครับ ที่แบบ มันต้องใช้ Omni Tool ในการเปิดอะ ใช่แน่ใช่แน่ๆ ผมคิดว่าผมน่าจะคาดเดาไม่ผิดนะ เฮ้ยห้องไหนวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จำได้จำได้จำได้ วิ่งไป เฮ้ยไฟอะไรอะ ไฟอะไรอะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ไฟอะไรวะ เห็นไฟมาในเนี้ย เฮ้ยมันไปได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ไปนะผมผมเสียวว่ะเดี๋ยวก่อน เปิด นี่ไง จิ้มเลย reading
Service console Upsilon three, including pilot seat, activated.
เมื่อกี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง งง System Status นะครับ เฮ้ย ปี สองพันหนึ่งร้อยสาม นี่เรามาในอนาคตเหรอครับเนี่ย Emergency System นะครับ ระบบช่วยเหลือจะ เอ่อ เหลืออยู่อีก สิบสาม วัน ก็จะปิดตัวเองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น อ๋อ นี่คือโค้ดของมันนะครับ โอ้ me too manage to chip ไม่ใช่ unlock to box manage cortex chip อ๋อ
I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos two. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things.
อ๋อ มัน อธิบายเกี่ยวกับ
I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus,
Omni Tool อยู่นะ ครับว่า เอ่อ เหมือนกับไอ้เจ้า Tool ตัวเนี้ยมันเอาไว้เปิดประตูได้ หลายเลเวลนะครับเขาบอกอย่างนี้นะ
whatever the hell they're doing over there.
ก็น่าจะต้องอัป เกรด
This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them.
อ่ามันจะมี Cortex Chip แล้วก็มี Tool Chip
If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way.
เนี่ยมันใช้สำหรับ Work Workstation Dock นะครับ
You're an engineer, for crying out loud.
แล้วก็มี Wireless Panel ใช้ได้ด้วย
What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos two security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck.
อืม มีทูหลายๆอย่าง เมื่อกี้เราปลดล็อกมานะครับ จิ้มเข้าไปปึ๊บ
Tool chip cracked.
แต่เรายังขาดด้านข้างนะครับ ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ที่มัน มันจะมีด้านข้างตรงนี้นะครับ กับข้างบนตรงนี้ อืม Omni Tool Manage to Chip อัปเดต อ่า เรียบร้อย
Toolchip security cipher updated.
อัปเดตเรียบร้อย นี่ เลเวลสามแล้วนะครับ เลเวลสามแล้ว เปิดดิ เปิดดิ อ้าว อ้าว ออฟไลน์หมด อันนี้เป็นโค้ดมัน Connect Status Offline หมด เออผมคิดว่าถ้าเราจะกลับไปโลกแห่งความจริงเนี่ยน่าจะได้นั่งเครื่องนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันออฟไลน์เราต้องหาวิธีทำให้มันออนไลน์ให้ได้ แล้วเราอาจจะได้กลับมาที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็น เก้าอี้ที่อื่นที่มันเชื่อมต่อกันอันนี้ผมผมเดาเอานะเราเนื้อเนื้อเรื่องมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตู นะครับคิดว่ามันไอ้ที่มันเปิดไม่ได้เมื่อกี้นะครับคิดว่าน่าจะ เอาวะ ต้องลองกันดูเนี่ยวันนี้ก็ถ้าชอบยังไงก็ลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ